ในตอนท้ายของวรรณกรรมสามก๊กหลังจากที่สู้ศึกกันมาทั้ง 3 ฝ่ายซือมาอี้ผู้เฒ่าวัย 70 ปีของวุยก๊กเห็นว่าผู้นำกำลังทหารนั้นอ่อนแอ จึงจัดการยึดอำนาจรัฐประหาร ถึงยามคับขันฮวนห้อมกุนซือแนะนำให้โจซองเสนาบดีพาฮ่องเต้ไปรวบรวมกำลัง เพื่อต่อต้านซือมาอี้แต่แทนที่โจซองจะทำตาม เขากลับเป็นห่วงสมบัติ ห่วงครอบครัว รวมถึงบรรดาอนุภรรยาที่สะสมไว้ในเมือง โจซองมีหนทางเลือกอยู่2ทาง 1. ยึดอุดมการณ์ผู้นำที่จงรักภักดี สละตัวเองเพื่อชาติกอบกู้บ้านเมืองขึ้นจากน้ำมือของซือมาอี้ 2. ยอมจำนนสวามิภักดิ์กลับไปเป็นขุนนาง ภายใต้อำนาจใหม่ของซือมาอี้ โจซองชอบที่จะมีความสุขกับความฟุ้งเฟ้อ กับของสะสม สุรานารี และขอเลือกเป็นคนมั่งมี ยอมทิ้งยศทิ้งศักดิ์ทิ้งรากฐานทั้งหมดฮวนห้อมกุนซือได้ฟังคำตอบ น้ำตาไหลพราก เขาแหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วพูดว่า พ่อของท่านคือวีรบุรุษ มีสติปัญญาเหนือผู้อื่น แต่ไฉนเลย บุตรชายกลับเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาเช่นนี้ ผลสุดท้าย แม้โจซองจะยอมจำนนขอกลับเข้าเมืองไปเป็นเศรษฐีคนมั่งมี แต่ซูมาอี้กลับดูถูกว่าเขาเป็นคนที่ไม่เอาไหน จึงออกอุบายกุเรื่องให้เขากลายเป็นกบฏ จึงถูกสั่งประหารชีวิต พร้อมกันทั้งครอบครัวสกุลโจ